ได้ละ สวัสดีครับหัวหน้าต้อมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้อีกเป็นอีกวันหนึ่งที่มาผลักดันช้าง
ครับ
อยู่ใน บางมาดใช่ไหม
ครับตรงนี้เป็นพื้นที่บ้านบางมาดนะครับ เรียกว่าเขื่อนไอซอยม่านฟ้าพื้นที่หมู่ที่ 12ตำบลรับรอดนะครับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรซึ่งยังเป็นพื้นที่ของท่านผู้ใหญ่อามอยู่นะครับ ซึ่งก็อยู่ณ หมู่ที่ 12นั่นก็ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ช้างของแม่สร้อยนี่ก็จะอยู่บริเวณของนี้ครับ ซึ่งเป็นทางด้านขวามือผมถ้าเป็นด้านซ้ายครับตัวนี้จะเป็นพื้นที่ชุมชนของชาวบ้านทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่การทำงานของเจ้าหน้าที่ของเรานะก็จะ ลำบากนิดนึงก็น่าจะต้องอยู่จนสว่างเพราะว่าโอกาสที่เขาจะเดินลงถนนมันเยอะมากครับอันตรายเราจะต้องบล็อก จุดข้างล่างเพื่อไม่ออกไปในพื้นที่ของชุมชน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ป่านะครับป่า จะเป็นป่าทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนของชาวบ้านนะครับ เราก็จะต้องบล็อกริมแนวนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ครับเพื่อให้น้องช้างโผล่ไม่สร้อยอยู่ในพื้นที่ป่าซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเขาครับ ซึ่งอันนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นพืชต้นเสาร้าง
เกาลังนะ
ครับเป็นอาหารหลักของน้องช้างนะครับ ภาษาภาคใต้ของบ้านเรานะครับต้นเสาร้าง
อ๋อ อ๋อ นี่เต่าลังใช่ไหม
ครับต้นเสาร้าง นะครับต้นนี้ต้นเสาร้าง ซึ่ง
เป็นอาหารของช้าง
ครับซึ่ง
ชั้นเลิศเลย
ชั้นเลิศจะเป็นอาหารที่ช้างป่าโขลงแม่สร้อยชอบมากที่สุดนะครับ ซึ่งทางพื้นที่ของพื้นที่หมู่ที่ 12เป็นพื้นที่เป็นผืนป่าที่ว่าใหญ่ที่สุดของ ตำบลรับรอดที่ว่าเรามีผืนป่าอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็มีนะครับแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ครับ ให้ที่น้องสามารถกินได้น่าจะอีกหลายวันครับณจุดนี้นะครับ จุดเราก็ยังต้องทำงานเฝ้าระวังต่อไปนะครับซึ่งวันนี้การทำงานของพวกผมก็จะมีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกเหงานะครับ แล้วก็มี เจ้าหน้าที่จากนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับทุ่งหญ้านาสัก นะครับแล้วก็ทางด้านของเจ้าภาพคือทางด้านกรมหลวงชุมพรที่ใต้แล้วก็จะมีชุดจิตอาสานะครับชรบนะครับพื้นที่หมู่ที่ 12นะครับ พวกน้องๆนะครับก็ทำการมาร่วมกันเฝ้าระวังนะครับ อันนี้เป็นน้องจิตอาสาพื้นที่หมู่ที่ 12นะครับตำบลรับร่อนะครับเป็นชรบของทางด้านผู้ใหญ่วีรพงษ์ยุ่งงามนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องเปรมครับน้องเปรมนี่เป็นอชนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเหงานะครับ
อ๋อเข้ามาสมทบ
ใช่ครับใช่ก็มาช่วยกันเฝ้าระวังกันทุกคืนอันนู้นก็จะเป็นพี่แนนนะครับพี่แนนนี่เป็นเจ้าหน้าที่ชรบนะครับพื้นที่หมู่ที่ 12ก็มาเกือบไม่ขาด แต่ว่าแกก็บางวันก็ติดภาระเพราะว่ามีสวนต้องทำแล้วก็แต่ก็มากับทุกคืนครับนี่ครับเราก็จะมีแนวที่วางแนว ริมตลอดป่า
อ๋อเนี่ยตั้งแนวตลอดปาก
ครับผม ครับใช่ใช่
กันช้างลงมา
กันช้างลงมาใช่ครับเพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนของชาวบ้านเราก็ต้องกันนิดนึง
กินพืชไร่ ตอนนี้ช้างอยู่ข้างในใช่ไหมพี่ต้อม
นี่ครับตอนนี้ช้างก็หากินอยู่จุดนี้นะครับอยู่จุดนี้เลย นี่ครับอยู่บริเวณนี้ครับ
ครับผม
ก็จะได้ยินเสียงกันอยู่
ได้ยินเสียงอยู่นะเดี๋ยวเราจะจับภาพให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม
ได้ครับผมได้ครับ
ขอบคุณครับหัวหน้าต้อมครับผมที่รายงานวันนี้ครับผม
ครับครับครับผมครับ เดี๋ยวก็ประกาศ
เอา
เดี๋ยว
ได้
ก็ผมจะทำการให้แจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนนะครับให้ชาวบ้านพื้นที่นะครับหมู่ที่12นะครับ ด้านปากซอยอุชานตลอดไปถึงบ้านซอยม่านฟ้าเขื่อนม่านฟ้านะครับ ให้พื้นที่ของท่านเฝ้าระวังด้วยนะครับเพราะว่า ช้างป่าโขงแม่สร้อยอาจจะออกไปหากินยังบริเวณพื้นที่สวนของท่านนะครับหากพบเจอนะครับให้ทำการแจ้งด้านผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับ โดยด่วนที่สุดนะครับห้ามทำการ ขับไล่ผลักดัน เองนะครับเพราะว่า ช้างป่าก็มีนิสัยที่ว่ามันก็มีตัวที่ว่าดุร้าย ตัวที่ว่า คุ้นเคยเสร็จก็มีแต่ก็เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่าก็ห้ามทำการผลักดัน โดย ตัวเองเด็ดขาดครับให้ตามเจ้าหน้าที่ครับ
พัฒนาเองโดยเด็ดขาด
เจ้าหน้าที่ก็ standby พร้อม24ชั่วโมงตลอดเวลาครับครับ โอเคครับผมครับครับผมครับ
ขอบคุณครับ จะตามต่อนะครับผม จะตาม เราจะจับภาพช้างให้ดูนะครับผมท่านผู้ชม ถึงแล้วถึงแล้ว ช้างอยู่ข้างล่างนะครับ
ตัวช่องตามเลย
เห็นตัวยังเห็นตัวยัง เห็นตัวยัง
ต้องลงมาอยู่ข้างบนจะเห็น
โอ้โน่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  นู่นนะ
เห็นไหมได้ยินเสียงไหม นะครับผม
หากินอยู่นะ ได้ยินเสียงอยู่นะท่านผู้ชม
แต่ตัวมองไม่เห็นนะครับผมตัวข้ามไปแล้ว
ข้ามอยู่ฝั่งโน้น
ข้ามไปแล้วข้ามคลองไปแล้วครับ
เจ้าหน้าที่นะครับชุด เรือช้าง มา ขอภาพหน่อยสักนิดหนึ่งเห็นตัวไหม โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนะท่านผู้ชม นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าวเห็นแล้วนะครับผม มาทันมาทัน เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นตัวช้างแล้ว ก็หากินอยู่ฝั่งคลองฝั่งนู้นนะครับ ทะลุมาฝั่งนี้ละ เอา เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ้าว เห็นตัวยัง นู่นเห็นอยู่นะมาแล้วมาแล้วนู่นนู่น เห็นนะเห็นนะ โน่โน่โน่ เห็นตัวอยู่นะเห็นไหวๆอยู่เนาะ อ๋อนี่ไงนี่ไงอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนู่น กำลังเดินอยู่หากินอยู่นะ ก็เดินตามไหลเขานะครับ โอเคเห็นเนาะ เห็นนะนะเดินไปแล้วเดินไปแล้วเห็นไหมเห็นไหม อ๋อเห็นเป็นตัวเลย ท่านผู้ชมเห็นแล้วเห็นแล้ว หันหน้ามาทางนี้หน่อยแม่ อยู่ฝั่งโน้นนะฝั่งกอไผ่บังกอไฟอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่นะครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดุนนะดุนมาแล้วดุนมาแล้ว เห็นนะเห็นนะ
ไปนู่นแล้ว
กำลังทยอยไป
วัด เขาจะไปอุทานนู่นแล้ว
กำลังไปละกำลังไปละ
สงสัยจะไปซ่อมรถหรือเปล่า
ทยอยตัวที่ 3
ถ้าออกนั่นก็ไปอู่ซ่อมรถเลยเด้
นู่น ไปถึงนู่นแล้วโยกไม้ไผ่นู่น โยกไม้ไผ่งุ้มเนียบงุ้มเนียบอยู่นู่น อันนี้ก็ลืมกด มาแล้ว ครบยัง เหลืออีกกี่ตัว น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวตามไปฝั่งโน้นนะครับ